ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ วันนี้คุณแม่ผ่านไปแล้ว2คลิปค่ะ อันนี้คุณแม่ก็จะโปรอีกนะคะ เป็นโยนค่ะโยนพิเศษเลยนะคะ ค่ะคุณแม่โยนพิเศษเป็นเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ค่ะเป็นสีเขียวไพรค่ะสวยงามมากค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะคุณแม่โปรพิเศษ 1,300 บาทนะคะโยนทุนนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะโปรพิเศษนะคะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีเขียวไพรนะคะสวยมากค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ 1,300 บาทนะคะเป็นโยนทุนนะคะ ค่ะโปรพิเศษค่ะคุณแม่โยนทุนค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะสีเขียวไพรนะคะสวยโดดเด่นมากค่ะ อยู่ที่ราคา 1,300 บาทนะคะคุณแม่โปรนะคะโยนทุนนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะเป็น สีเขียวไพรค่ะลายค่ะเป็นลายสวยมากค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดนะคะพวกนี้นะคะเป็นผ้ายกขีดค่ะโปรนะคะค่ะคุณแม่โยนทุนนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ 1,400 ไม่ขายนะคะปีนี้ค่ะวันนี้ค่ะ 1,300 นะคะโยนทุนนะคะ 1,300 บาทค่ะเป็นแม่โยนทุนค่ะ ค่ะเป็นสีเขียวไพรนี่ค่ะมีอยู่2ผืนนะคะ ค่ะเขียวไพรมีอยู่2ผืนค่ะ ค่ะนี่ค่ะรหัส1นะคะ 1,300 บาทนะคะเขียวไพรค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะสวยงามมากค่ะโดดเด่นมากค่ะใส่ออกบุญก็สวยใส่งานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะเป็น ลายยกขีดนะคะ ค่ะลายยกขีดดอกพิกุลเล็กๆค่ะเป็นดอกพิกุลเล็กนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นดอกพิกุลเล็กค่ะเป็นยกขีดนะคะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะเป็น 1,300 บาทนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะเป็นสีเขียวไพรนะคะมี2ผืนนะคะเขียวไพรมี2ผืนค่ะ คุณแม่โปรโมชั่นออกไปเลยค่ะโยนพิเศษโยนทุนนะคะ ค่ะผืนนี้ก็ เป็น ค่ะเป็นสีกะปิอ่อนนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะอาบน้ำยาอยู่2ผืนนะคะ ค่ะเป็นสีเขียวอ่อนค่ะเป็นสีกะปิอ่อนนะคะขออภัยค่ะการพูดการจาคุณแม่ก็เลอะเลือนเรื่อยค่ะความหลงความลืมก็ จำค่ะคุณแม่จะลืมดีมากเลยค่ะ ค่ะเป็นสีกะปิอ่อนนะคะเป็น ค่ะเป็นผ้าเชิงริ้วตีนโยงนะคะ ค่ะนิ่มมากค่ะเป็นอาบน้ำยาแล้วค่ะผืนนี้มันนิ่มค่ะ ค่ะเป็นยกขีดดอกพิกุลเล็กๆแบบนี้นะคะ25ตะกอนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะวันนี้ค่ะคุณแม่โยนทุนนะคะโยนพิเศษนะคะ ค่ะเป็นผ้านิ่มมากแล้วค่ะเป็นผ้า ค่ะผ้าอาบน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นสีกะปิอ่อนนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะเป็นโยนทุนนะคะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะโปรโยนทุนแล้วค่ะ ค่ะเป็นสีกะปิอ่อนค่ะผืนนี้นะคะรหัส4นะคะ ค่ะรหัส4สีกะปิอ่อนค่ะ ค่ะเป็นโปรโยนทุนนะคะคุณแม่โยนค่ะ คุณแม่ใส่มาหมดนะคะคุณแม่ต้องโยนทุนนะคะหมุนทุนคุณแม่ทุนน้อยค่ะต้องหมุนทุนไปหาซื้อมาใหม่นะคะ ค่ะเป็นสีกะปิเข้มค่ะผืนนี้รหัส3สีกะปิเข้มนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่โยนทุน 1,300 บาทนะคะ ค่ะเป็นสีกะปิอ่อนนะคะเป็นสีกะปิเข้มค่ะผืนนี้กะปิเข้มนะคะ ค่ะผ้านิ่มแล้วค่ะผ้าอาบน้ำยาค่ะ2ผืนนั้นกะปิอ่อนกับกะปิเข้มนี่อาบน้ำยาแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะทางร้านท่านอาบน้ำยาให้ค่ะท่านบอกว่าท่านอาบน้ำยาไว้อยู่หลายผืนอยู่ค่ะลูกค้าก็มาเอาไปขายค่ะ ค่ะเหลืออาบน้ำยาอยู่2ผืนคุณแม่ค่ะเขาบอกอย่างนี้ค่ะ ค่ะเป็นสีกะปินะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทค่ะ ค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะเป็นกะปิเข้มค่ะสวยงามมากค่ะเป็นยกดอกเล็กๆลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะ ค่ะเป็นกะปิเข้มค่ะ ค่ะสวยค่ะ ค่ะคุณแม่โยนทุนค่ะคุณแม่โยน 1,300 นะคะ ค่ะผืนนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำยาค่ะจะมี2ชุดนะคะผืนนี้เป็นกลีบบัวค่ะเป็น สีพัดเทลค่ะสีพัดเทลรหัส ค่ะรหัส8นะคะสีพัดเทลนะคะ ค่ะคุณแม่โยนทุนนะคะ 1,300 นะคะ ค่ะรอบนี้เป็นรอบโยนทุน 1,300 ค่ะสีพัดเทลค่ะ แดดเข้ามาแล้วคุณแม่ก็มองไม่ค่อยเห็นคุณแม่ลืมแว่นตา แว่นตาที่เคยใส่ประจำก็ลืม ได้แว่นตามาแบบใส่ไม่ ใส่บอไปอย่างนั้นแหละค่ะมันไม่ถูกกับสายตาค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นสีค่ะเป็นสี พัดเทลค่ะรหัส8นะคะ ค่ะชมพูอมม่วงค่ะพูดง่ายๆค่ะชมพูอมม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นยกขีดค่ะเป็นผ้าเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะยกขีด25ตะกอนะคะ ค่ะผ้ายังไม่อาบน้ำยานะคะถ้าอยากให้นุ่มนิ่มนะคะให้แช่น้ำยาผ้านุ่มไว้ประมาณ10 นาทีค่ะเอาตากในร่มแล้วก็ยกขึ้นมารีดนะคะ มันจะเป็นเงางามมากค่ะจะสวยงามมากค่ะ ผืนนี้เป็นสีชมพูกลีบบัวค่ะ ชมพูกลีบบัวมีอยู่2ลายนะคะ ค่ะรหัส10ค่ะมันจะเป็นลายแบบนี้ค่ะลายไทยนะคะ ค่ะชมพูส่วนมากก็จะทำเป็นสีแบบนี้ค่ะ สีแบบนี้เยอะค่ะถ้าทำมาค่ะเป็นชมพูกลีบบัวค่ะใส่ออกงานแต่งงานเลี้ยงก็โดดเด่นสวยงามมากค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะ เป็นชมพูกลีบบัวค่ะ ถ้าอยากให้นิ่มค่ะให้ปรับน้ำยาผ้านุ่มค่ะแช่น้ำยาผ้านุ่มไว้ประมาณ10 นาทีนะคะแล้วก็จะเอามารีดแล้วก็จะนุ่มนิ่มมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทช่วงโปรโมชั่นนะคะคุณแม่โยนทุนนะคะ ค่ะ 1,300 บาทโยนทุนค่ะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะวันนี้คุณแม่โยนทุนนะคะ ค่ะรอบโยนนะคะเป็นสีกลีบบัวนะคะชมพูกลีบบัวค่ะรหัส10ค่ะ ค่ะรหัส10เป็นชมพูกลีบบัวนะคะ ค่ะลายค่ะจะเป็นลายอย่างนี้ค่ะเป็นยกขีด25ตะกอนะคะ ค่ะชมพูกลีบบัวค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะยกขีด ค่ะเป็นผ้ายกขีดนะคะชมพูกลีบบัวค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 1,300 บาทโปรโมชั่นค่ะ นี่ค่ะผืนนี้เป็นสีเหลืองทองนะคะ ค่ะผืนนี้เป็นเหลืองทองค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงยกขีดเชิงริ้วตีนโยงวันนี้ค่ะวันนี้คุณแม่โปรโมชั่นนะคะ 1,300 ค่ะ ค่ะ 1,300 บาทนะคะโปรโมชั่นนะคะ 1,300 บาทค่ะ ค่ะเป็นสีเหลืองทองค่ะสวยงามมากค่ะยกขีดนะคะ ค่ะเป็นผ้ายกขีดค่ะยกขีด25ตะกอค่ะเชิงริ้วตีนโยงค่ะค่ะเป็นไหมน้อยค่ะน้อย 100% ค่ะ ค่ะท่านอยากได้ลายไหนสีไหนก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ ค่ะเป็น อันนี้ค่ะโปรโมชั่นค่ะเป็นผ้ายกขีดเชิงริ้วตีนโยงค่ะผืนนี้ก็รหัส9ก็เป็น ค่ะเป็นสีชมพูกลีบบัวเหมือนกันนะคะ ชมพูกลีบบัวเนี่ยค่ะมันจะแตกต่างกันที่เขายกขีดลายนะคะ ค่ะแล้วตัวนี้ก็ลายหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นเชิงริ้วตีนโยงค่ะชมพูกลีบบัวนะคะ ค่ะสีชมพูกลีบบัวค่ะรหัส9ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะโปรโมชั่นค่ะ 1,300 บาทนะคะ ค่ะช่วงโปรโมชั่นค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,300 บาทค่ะโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ 1,300 บาทค่ะ โทษนะคะขออภัยค่ะ error นะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่นึกว่าแต่100ค่ะคุณแม่นึกว่าแต่130ค่ะ ค่ะ1,300 บาทค่ะโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ1,300 บาทค่ะลืมเรื่อยค่ะมันหลายค่ะมันหลายอย่างก็ลืมเรื่อยนะคะ1,300 บาทช่วงโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ1,400ไม่ขายขาย1,300 บาทนะคะวันนี้ค่ะช่วงโปรโมชั่นนะคะ1,300 บาทค่ะ คุณแม่นึกว่าแต่คุณแม่พูดราคา1,130ค่ะคุณแม่ขออภัยค่ะคุณแม่ตกใจมากเลยค่ะคุณแม่แต่นึกว่าแต่ราคานั้นค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะใกล้ปีใหม่นี้ค่ะอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวยๆทุกท่านค่ะ